เราขอนำท่านเข้าสู่บรรยากาศ ฟังการเล่าเรื่องทะลึ่ง อย่างเต็มรูปแบบ เราไม่ต้องการให้เหมือนใคร เพื่อการฟังที่มีรสชาติ ท่านต้องตั้งใจฟัง เพราะไม่ได้อัดในห้องบันทึกเสียง
หนุ่มคนหนึ่งเขาก็ ตกงาน ก็เดินหางาน ก็ปรากฏว่า เดินไปเดินมาก็หลายวันก็ไม่ได้งาน แต่มีวันหนึ่งก็พอเช้ามาเขาก็เดินไปหางานเหมือนเดิมก็ไปเจอร้านร้านหนึ่ง บอก เขียนรับสมัคร คนงาน ก็เข้าไปหา ตัวแกว่ามาสมัครงาน หรือมีความรู้อะไรวะมันก็บอกว่ามีความรู้ ไม่ตรงกับว่าที่ว่าต้องการอ่ะ ไม่ตรง เหรอเนี่ยความรู้ที่ผมมีอยู่เนี่ยไม่ตรงอะไรเลยเหรอ บอกไม่ตรงอะว่าไม่เอาอะ แต่เท่าแก ว่ามีความรู้พิเศษอยู่อย่างหนึ่งนะ สามารถที่จะรู้เลยว่า คนที่เดินเข้ามาในร้านเนี่ยเขาจะมาซื้ออะไร ทีนี้เท่าแก่เขาก็ เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอะ เพราะว่า อย่างเนี้ยนะไอ้ความรู้อย่างเนี้ยมันไม่เคยเห็นมาก่อนก็อยากจะลองว่างั้นเถอะ เอา ถ้าลือบอกว่าได้ตรงนะสามคนนะว่าลือทำงานเลย ว่า รับสมัครเลย ก็ พอพูดมันขาดคำ มีคนว่าโหแม่ง ยุ่งหนวดเขาแม่งเต็มไปหมดเลย อ้าว นี่ข้อแรกนะหรือทายได้ว่าไอ้คนที่มันเดินเข้ามามันจะมาซื้ออะไร อ๋อไอ้นี่เหรอ หรือเตรียมมีดโกนโหลหนึ่งเลย <laughs> เอาไว้ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันมามันมาซื้อ เข้ามาถึงภาพก็จะแจ้งเนี่ย เดินรุ่นหนวด โอเค ใบมีดโกนโหลหนึ่งเนี่ย ถูกเป๊ะเลยอ้าวหยิบเอาให้เสร็จเรียบร้อย หรือแต่ว่ามันไม่แน่มันอาจจะฟลุกก็ได้เพราะหรือสังเกตอะไรเขาเนี่ย เสร็จแล้วก็อ้าวเดี๋ยวถ้าคนอ้าวคนที่สอง เดินมาเลย มีผ้ากำมา โพกหัว ถือพวก ไอ้ เลื่อย มาอ้าวหรือทายได้คนนี้มันจะซื้ออะไร อ๋อเนี่ยเหรอ ซื้อ ใบเลื่อยกาจระเข้ ใบเลื่อยกาจระเข้ ถึงมาเท่าแก มีใบเลื่อย ตาจระเข้ไหม ซื้อสักใบ จะแจกถูกอีกแล้ว เป๊ะเลย ก็โอเคพอได้ใบเลื่อยแล้วมันก็ไป เสร็จแล้วนั่นก็บอกนี่เท่าแก อีกคนเดียวนะ ถ้าคนที่สาม ถ้าวัตถุแล้วเท่าแกต้องให้งานนู้นนะ อ้าว ก็พูดมาทางขาคำก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมา ไอ้นี่เขาก็บอกเลยเท่าแกเตรียมไว้เลย โกเต็ก กล่องหนึ่ง เท่าแกก็อาจจะหยิบจะเรียกโกเต็กมาวางผู้หญิงเดินเข้ามาเท่าแก ขอกระดาษชำระม้วนหนึ่งดิ เท่าแกก็เขาจะอะไร หรือไม่ได้งานอะ ทำไมอ่ะอ้าว ก็หรือทายผิดไง ไอ้นั่นก็เถียงโธ่เท่าแกผิดไปแค่นิ้วเดียวนั่นเอง ทำไมมันน่าจะได้เพราะว่าไอ้ตูดกากปีมันก็ห่างกันแค่นิ้วนึงอย่างนี้นะ แม่งผิดกันไม่เห็นมากเลย ผิดแค่นิ้วเดียวมันน่าจะอนุโลม